คลิปนี้ฝนพาชมโคมไฟโต๊ะอาหารสำหรับแนวสลิงค่ะสำหรับคนที่ชอบเอ้ยความเป็นคลาสสิกคลาสสิกสลิงสวยๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะมาจัดลดพิเศษให้เลยลดจริงๆลดหนักๆเลยนะคะ ตัวนี้นะเหลือ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทไซส์ตามนี้เลยเอ้ยเมตรยี่สิบคูณสามสิบไอ้สูงเจ็ดสิบเอ้ยให้แบบนี้เลย curve สวยๆเอ้ยหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ถ้าไม่ชอบสีแบบนี้นะ ยังมีสีแบบสวยๆอีกอะเอ้ยเป็นคริสตัลแบบสีที่ทำสีจากภายในคริสตัลเลยนะตัวนี้นะขนาดเท่ากันค่ะหนึ่งเมตรยี่สิบนะคะคูณสามสิบนะแล้วก็สูงประมาณเจ็ดสิบเซนนะคะเอ้ยให้ได้แบบนี้ดอกไม้สวยๆแบบนี้เลยนะราคาเท่ากันด้วยเหลือ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท shelf item ตัวนี้ค่ะส่วนไซส์ใหญ่ก็มีนะเอ้ยไซส์ใหญ่ก็มาที่ตัวนี้ค่ะตัวนี้นะจะเป็นแบบผีเสื้อโบยบินเออถาดวงรีเมตรแปดสิบสวยๆเก๋ๆไปอีกแบบนึงนะคะถ้าใครอยากสั่งทำนะได้เลยบอกเรนนี่ได้เลยค่ะเรนนี่มีหลายแบบหลายทรงหลายสไตล์มากเลยนะคะแล้วยังไงพบกันนะคะที่โชว์รูม Rainny Lighting เมืองทองธานีค่ะโคมไฟสวยๆดีๆโปรโมชั่นเพียบโคมไฟใกล้ฉันต้องเรนนี่นะ